สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัชนีหานกล้านะคะ วันนี้ดิฉันจะมาสอนการไหว้ถูกวิธีนะคะ การไหว้ถูกวิธีมีอยู่สามขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งสำหรับไหว้พระ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ค่ะ โดยการเราจะพนมมืออย่างนี้นะคะ โดยการเราจะเอามือมาตั้งฉากนะคะ แล้วนำหัวแม่มืออยู่ระหว่างคิ้ว นิ้วชี้อยู่ตีนผมค่ะ ค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เราจะพนมมือเหมือนเดิมนะคะ แต่ขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือเราจะไหว้ผู้ผู้ที่ใหญ่กว่าเรานะคะ เช่นพ่อแม่แล้วก็อาจารย์นะคะ โดยเราจะนำมือทั้งสองข้างนะคะมาไว้ที่หน้าอกนะคะ แล้วนำหัวแม่มืออยู่ปลายจมูก นิ้วชี้อยู่ระหว่างคิ้วทั้งสองข้างค่ะ ค่ะ การไหว้ลำดับที่สามนะคะ เราจะพนมมือเหมือนเดิมนะคะ แต่ไหว้คนที่อายุระหว่างเรานะคะ ไม่ห่างกันมากนะคะ เช่นน้องแล้วก็พี่นะคะ เช่น ถ้ารับไหว้นะคะ ให้เราก้มหัวลงนิดหน่อยค่ะ นี้ค่ะ ถ้าเป็นเราไหว้รุ่นพี่นะคะ ให้เรานำหัวแม่มืออยู่ระหว่างปลายคางนะคะ นิ้วชี้อยู่ปลายจมูกนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จบการนำเสนอการไหว้ที่ถูกวิธีเพียงดังนี้นะคะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยณที่นี้นะคะ ดิฉันนางสาวรัชนีหานกล้า และนางสาวอรพินแก้วกองศรี และสุดท้ายนางสาวสุดารัตน์บุญชมค่ะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ ขอบคุณค่ะ